สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนทำโจทย์วิชา Fluid Mechanics นะคะ หรือว่าวิชากลศาสตร์ของไหลเนาะสำหรับโจทย์ในข้อนี้นะคะ เขาก็บอกว่า ประตูน้ำบานโค้ง เอ บี ซี รัศมี สอง เมตร ยาว ห้า เมตร มีจุดหมุนอยู่ที่จุด O หากไม่คิดน้ำหนักของประตูน้ำ จงหาขนาด และก็หาตำแหน่งของแรงในแนวราบ และแนวดิ่งที่กระทำกับประตู โอเค อันดับแรกเราก็มาดูที่รูปก่อน อันดับแรกเราดูว่าอันไหนคือเกตเนาะ หรือว่าประตูบานโค้ง หรือว่าเขาเรียกว่า ประตูกั้นน้ำเนาะ ก็คืออันนี้ใช่ปะ มันมีผิวโค้งเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราจะหาแบบผิวเรียบไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นผิวโค้งถูกปะ เรามันจะมีแรงที่กระทำเนี่ยสองแรงก็คือแกนแนว x แล้วก็แกนแนว y โอเค อันดับแรกพี่ก็จะมาวาด pressure diagram กันก่อนนะคะ เราก็จะวาดประตูกั้นน้ำก่อน อันนี้คือประตูกั้นน้ำเนาะ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้ ปะ แล้วคืออ่าตรงเนี้ยมันก็จะมีแรง F กระทำถูกปะพี่ให้เป็น เอฟ หนึ่ง แต่ไอ้ตรงเนี้ยก็จะมีแรง F เหมือนกัน ก็คือ เอฟ สอง ถูกปะไอเนี้ยก็คือแนว y แนวแกน y ส่วนอันนี้ก็คือแนวแกน x มันก็คือตรงนี้นั่นเอง อันเนี้ยก็คือแนวแกน x ก็คือ เอฟ หนึ่ง มันก็คือตรงนี้ ส่วน เอฟ สอง กระทำตรงนี้ใช่ปะมันก็คือไอ้นี่ โอเค เข้าใจนะ ดังนั้นเนี่ยพื้นที่รับแรงของ เอฟ หนึ่ง เนี่ยก็คือตรงนี้ถูกปะพื้นที่รับแรงของ เอฟ สอง เนี่ยก็คือข้างล่างตรงนี้ โอเค พี่ก็จะเขียนว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง มันก็จะเท่ากับ P คูณ A ถูกปะ P ก็คือแกมมา เอช ซี เนาะคูณ A แกมมาก็คือ specific weight ของน้ำถูกปะมันก็คือ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ เอช ซี คืออะไร เอช ซี ก็คือระยะจากผิวน้ำเนี่ยถึงจุดศูนย์ถ่วงของอ่ารูปสี่เหลี่ยมถูกปะมันก็คือรัศมีเนาะ ตรงเนี้ยก็คือรัศมี ครึ่งหนึ่งก็คือรัศมีหารสองก็จะเป็นสองส่วนสอง A ก็คือพื้นที่รับแรงของ เอฟ หนึ่ง ก็คือตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ปะไอ้นี่ยาวสองไอ้นี่ยาวห้าก็คือสองคูณห้ามันก็คือ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ คูณกับ สิบ ก็คือ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นิวตัน ต่อมาพี่ก็จะหาระยะ วาย ซี วาย ซี ก็เท่ากับ เอช ซี ถูกปะ เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยม จุดศูนย์กลางก็คืออยู่ตรงกลาง เอช ซี ก็คือรัศมีหารสอง หนึ่งเมตร ต่อมาพี่ก็จะหา ไอ ซี ไอ ซี ก็คือ บี เอช กำลังสามส่วนสิบสองของใช่ปะ เพราะว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม B ก็คือความกว้าง H ก็คือสองกำลังสามส่วนสิบสอง ห้าคูณสองกำลังสามส่วนสิบสอง สามจุดสามสามสาม หาพื้นที่ พื้นที่ก็คือห้าคูณสอง ก็คือสิบ เมตรสแควร์ เราก็จะได้ค่า วาย พี หนึ่ง วาย พี หนึ่ง ก็จะเท่ากับ วาย ซี ใช่ปะ บวก ไอ ซี ส่วนด้วย วาย ซี คูณ A ก็คือพื้นที่ จะได้เท่ากับ หนึ่ง บวก สามจุดสามสามสาม หาร สิบ ก็ได้ หนึ่งจุดสามสามสาม เมตร ต่อไปพี่ก็จะหาค่า เอฟ สอง เอฟ สอง ก็เท่ากับ P คูณ A ก็คือ แกมมา เอช ซี คูณ A เอช ซี เอช ซี ของ เอฟ สอง เอฟ สอง มันกระทำตรงนี้ใช่ปะ ดังนั้น เอช ซี ก็คือรัศมีทั้งหมด รัศมีทั้งหมดก็คือ สอง A ก็คือ ห้าคูณสอง เก้าแปดหนึ่งศูนย์ คูณสองคูณสิบ ก็จะได้ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ นิวตัน ระยะตำแหน่งของ เอฟ สอง มันก็คือระยะ x ถูกปะ พี่ให้เป็น x สอง x สอง ก็จะเท่ากับรัศมีหารสอง เพราะว่ามันกระทำกึ่งกลางถูกไหม ตรงนี้รัศมี ตรงนี้ก็รัศมีหารสอง ก็เท่ากับหนึ่ง ก็เขียนว่า ตรงนี้คือจุด C เนาะ ตรงนี้จุด B พี่ให้อ่าจุดนี้เป็นจุด จุด M แล้วกัน ก็เขียนว่าจากจุด C ปะ เพราะนี่ก็หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง ต่อมา ต่อมาเนี่ย ถ้าเป็นประตู ประตูอ่าแบบเรียบใช่ปะ ประตูผิวเรียบเนี่ย เราไม่ต้องคำนวณหาตรงนี้ถูกไหม คือประตูผิวเรียบอะมันจะเป็นประตูแบบนี้ถูกปะมันก็มีแค่แค่นี้ คือส่วนที่เป็นน้ำอะมีแค่นี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นประตูผิวโค้งเนี่ย มันจะมีไอ้ส่วนเนี้ย ซึ่งเราต้องคำนวณ มันก็คือไอ้ตรงนี้ อ่ะ มันก็คือไอ้ตรงนี้เนี่ย ถูกปะมันก็คือ W W ก็คือมวลของน้ำในส่วนนี้ มวลของน้ำส่วนนี้เนี่ย มันหาออกมายากถูกปะอันเนี้ยมันหายาก ดังนั้นเนี่ย พี่ก็เลยจะได้ว่า น้ำมวลน้ำส่วนนี้เนี่ย มันเท่ากับมวลน้ำสี่เหลี่ยมทั้งหมด ลบมวลน้ำสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ลบกับไอ้นี่ ถูกปะก็เลยจะได้ไอ้นี่ ลบกับไอ้นี่ ให้มันเล็กหน่อย เดี๋ยวไม่มีที่เขียน โอเค พี่ก็จะให้ไอเนี้ยเป็น W อันนี้เป็น W ห้า ส่วนนี้เป็น W สี่ เอ้ย ให้นี่เป็นสี่ดีกว่า ให้นี่เป็นสี่ ให้นี่เป็นห้าดีกว่า เอ้ย แล้วไอ้ส่วนนี้เนี่ย มันจะต้องมีทิศขึ้นถูกปะ เพราะว่าเราจะลบมันออกไป พี่ให้ทิศลงเนี่ยเป็นทิศบวก ดังนั้นเนี่ย ไอ้ที่ลบ ดับเบิลยู ห้า ก็คือมันมีทิศขึ้น ถูกไหม อืม ต่อมา พี่ พี่จะเขียนว่า ดับเบิลยู สี่ เนี่ย มันก็คือไอ้ส่วนนี้ ซึ่ง ดับเบิลยู สี่ มันเท่ากับ P คูณ A ถูกปะ P ก็คือ แกมมา เอช ซี A แล้ว เอช ซี คูณ A มันก็คือ อ่า ปริมาตรถูกไหม มันก็คือ V ดังนั้นมันก็คือ V คูณกับ แกมมาคูณกับ V แกมมาก็คือ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ ปริมาตรคืออะไร ปริมาตรก็คือ สูง ใช่ไหม คูณกับกว้าง แล้วก็คูณกับยาว มันก็คือสูงคูณสองคูณห้า กดเครื่องคิดเลข เก้าแปดหนึ่งศูนย์ คูณสี่ ได้ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ นิวตัน แล้วพี่หาระยะ x ของมวล ดับเบิลยู สี่ ระยะ x ของมวล ดับเบิลยู สี่ มันก็คือครึ่งหนึ่งของรัศมีถูกปะไอเนี่ยรัศมี ตรงกลางอ่ะมันก็คือครึ่งหนึ่งของรัศมีถูกไหม เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็คือตรงกลางสี่เหลี่ยม มันก็คือรัศมีหารสองก็คือหนึ่งเมตร ต่อมาพี่หา ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู ห้า ก็คือส่วนนี้ จะได้ว่า ดับเบิลยู ห้า เนี่ยเท่ากับ P คูณ A หรือแกมมา V V ของ ดับเบิลยู ห้า คืออะไร V ของ ดับเบิลยู ห้า เนี่ย มันก็คือพื้นที่ของไอ้รูปนี้ถูกปะมันเป็นเสี้ยว มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นวงกลมส่วนสี่ถูกไหม เพราะว่าอันนี้วงกลม ไอ้นี่วงกลมหารสอง ดังนั้นไอ้นี่วงกลมหารสี่ มันก็คือพาย r ใช่ปะ r คือสองกำลังสองส่วนสี่คูณกับสูง คูณกับกว้างถูกไหม เพราะว่าเป็นปริมาตร กว้างก็คือห้าพี่ก็ได้เก้าแปดหนึ่งศูนย์คูณพายคูณสองกำลังสองหารสี่คูณห้ามันก็คือหนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์นิวตัน พี่หาระยะ x ห้า x ห้า มันก็คือจุดศูนย์ถ่วงของรูปอ่ารูปวงกลมหารสี่นี่ใช่ปะจุดศูนย์ถ่วงของรูปสี่อ่ารูปเสี้ยววงกลมเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือสี่พายส่วน สี่ อาร์ ส่วนสามพายถูกปะ สี่ อาร์ ส่วนสามพาย สี่ อาร์ ก็คือสอง สามพายแปดหารสามพายศูนย์จุดแปดสี่เก้าเมตร ต่อมาพี่ก็จะหาค่า W ได้ ด้วยการเอา ดับเบิลยู สี่ ลบ ดับเบิลยู ห้า ถูกปะพี่ก็ได้ว่าดังนั้นเนี่ย W ของพี่เนี่ย ก็จะเท่ากับ ดับเบิลยู สี่ ลบ ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู สี่ ก็คือ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ ลบ ดับเบิลยู ห้า ก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสอง ได้เท่ากับ สี่สองหนึ่งศูนย์สี่จุดแปดแปด นิวตัน ต่อมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีแรง W นี่ใช่ปะแล้วแรง เอฟ สอง อีก เราก็จะเห็นว่าในแนวแกน y เนี่ยมันมีอยู่สองเทอม ก็คือแรง W นี่กับแรง เอฟ สอง นี่ แต่ในแกน x เนี่ยมีแรงเดียวก็คือ เอฟ หนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาโซในแกน y ก่อน แกน y พี่เขียนว่าแกน y เนาะ แกน y เนี่ยจะได้ว่า fy เนี่ยพี่ให้เป็นทิศขึ้น fy ก็จะเท่ากับ เอฟ สอง ถูกปะ ลบ w fy ก็จะเท่ากับ เอฟ สอง ลบ w เอฟ สอง ก็คือ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ ลบ w ก็คือ สี่สองหนึ่งศูนย์สี่จุดแปดแปด หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ ลบ สี่สองหนึ่งศูนย์สี่จุดแปดแปด มันก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์ นิวตัน ต่อมา พี่จะต้องหา เมื่อเรารู้ fy กับ fx แล้วใช่ปะ โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาตำแหน่งอีก แต่พี่ยังไม่รู้ตำแหน่งของ fy ถูกปะ พี่ก็ต้องมาหาตำแหน่งของ fy แล้วพี่จะหาตำแหน่งของ fy จากอะไร พี่ก็จะทำการเขียน moment diagram ถูกปะ แล้วก็ take moment ให้ได้ระยะของ fy มา พี่ก็จะทำการเขียนวาดรูป moment diagram ก่อน อ่า อันนี้คือประตู ประตูกั้นน้ำ อย่างนี้นะ แล้วประตูกั้นน้ำก็จะมี ไอ เอฟ สอง ทำตรงกลางถูกปะ แล้วก็จะมี fy ทำตรงเนี้ย และตรงกลาง ตรงกลางสี่เหลี่ยม ก็จะมี W อะไร สี่ ถูกปะ W สี่ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือ ดับเบิลยู ห้า แล้วเรารู้ระยะตรงนี้ถูกปะ ดับเบิลยู ห้า ก็คือระยะตรงนี้คือ เอ็กซ์ ห้า ระยะตรงนี้ก็ เอ็กซ์ สี่ ระยะตรงนี้ก็ เอ็กซ์ สอง เออ ระยะตรงนี้ เอ็กซ์ สอง แต่เราไม่รู้ระยะตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย เราก็ต้องทำการ take moment ใช่ปะ เราก็จะได้ว่า โมเมนต์ของที่เกิดจาก fy ใช่ปะ มันจะต้องเท่ากับโมเมนต์ที่เกิดจาก ดับเบิลยู สี่ ดับเบิลยู สี่ บวก ดับเบิลยู ห้า บวก เอฟ สอง ถูกปะ และทีนี้พี่ก็ได้ว่าฝั่งนี้เนี่ยมันก็คือ fy คูณ x ถูกไหม ส่วนอีกฝั่งนี้เนี่ยมันก็คือ f r w w สี่ มันก็คือ ดับเบิลยู สี่ ต้องเป็นลบถูกปะเพราะว่ามันมีทิศลง ลบ ดับเบิลยู สี่ คูณกับ เอ็กซ์ สี่ บวก ดับเบิลยู ห้า คูณ เอ็กซ์ ห้า แล้วก็บวก เอฟ สอง คูณ เอ็กซ์ สอง เอฟ วาย ก็คือ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ ลบ ดับเบิลยู สี่ ก็คือ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ บวก อ่ะ คูณ เอ็กซ์ สี่ ก็คือ หนึ่ง บวก ดับเบิลยู ห้า ก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์ คูณ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ ห้า ก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า บวก เอฟ สอง ก็ หนึ่งเก้าหกสองศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ เอ็กซ์ สอง ก็คือ หนึ่ง ถูกปะใช่ไหม อืม ใช่ แล้วเราจะเห็นว่าไอเนี่ยกับไอนี่มันเท่ากันใช่ปะแต่ว่าทิศทางตรงกันข้ามก็ตัดกัน เอ้ย ไม่สิ เอฟ วาย มันไม่ใช่อันนี้นี่ปะ เอฟ วาย มันจะต้องเท่ากับนี่ไง เนาะ พี่เขียนผิด เอฟ วาย ก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์ โอเค และจากนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าไอ้นี่กับไอ้นี่เท่ากันใช่ปะก็ตัดกัน ดังนั้นก็ไม่ต้องคิดเลขให้เหนื่อยเลย จะได้ว่า x ก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่เก้า เมตรนั่นเอง แล้วถามหาอะไรอีก อืม ไม่มีที่เขียนแล้ว พี่ขอขยับกันนะ ขยับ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  โอเค ย้ายมันไปว่างข้างบนหน่อย ไม่งั้นจะหาทิศกับแรงรวมไม่ได้ เขาให้หาขนาดของแรงเนาะ ก็ต้องเอา เอฟ วาย รวมกับ เอฟ เอ็กซ์ ถูกปะ พี่ก็จะเขียนว่าหาขนาดของแรง F ได้เท่ากับ F จะต้องเท่ากับ root เอฟ เอ็กซ์ กำลังสองบวก เอฟ วาย กำลังสอง เอฟ เอ็กซ์ คืออะไร เอฟ เอ็กซ์ ก็คือแรงในแนวแกน x ก็คือ เอฟ หนึ่ง ถูกปะนี่ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เท่ากับ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ กำลังสองบวก Fy ที่หาได้เมื่อกี้ก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์กำลังสอง จะได้เท่ากับ root เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์กำลังสองบวกหนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสอง หนึ่งแปดสองหกเจ็ดหนึ่งจุดหกศูนย์เจ็ดนิวตัน อ่ะ ได้คำตอบแรกแล้ว ต่อมา พี่ก็จะหาทิศทางใช่ปะ หาทิศทางของแรง F หาทิศทาง เรารู้ว่า Fy เนี่ย กับ Fx อันนี้ Fy ถูกปะ เอ้ย อันนี้ Fx ดิ ส่วนทิศนี้ก็คือ Fy ถูกปะ เพราะว่า ไอ้นี่ก็คือ Fx ไอ้นี่ก็คือ Fy มันก็คืออันนี้ อันนี้เนาะ ก็คืออันนี้ อันนี้ Fx อันนี้ Fy โอเค ดังนั้นเนี่ยก็จะได้ว่าแรง F อยู่แถวนี้ แต่ตรงนี้ก็คือเซตา พี่เขียนว่า tan เซตาใช่ไหม เราจะหามุม tan เซตาก็คือ ข้ามชิด ก็คือข้ามก็คือตรงนี้ ก็คือ Fy ถูกปะ ชิดก็คือ Fx มันก็คือ Fy ส่วน Fx tan เซตาก็จะเท่ากับ Fy ก็คือ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์ Fx ก็คือ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ tan เซตาก็จะเท่ากับ หนึ่งห้าสี่ศูนย์เก้าห้าจุดหนึ่งสองศูนย์หาร เก้าแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ มันก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเซตาก็จะเท่ากับ arc tan หนึ่งจุดห้าเจ็ดหนึ่ง tan มันก็คือมุม ห้าสิบเจ็ดจุดห้าสองสอง องศา นั่นเองนะครับ ยากปะ ไม่ยาก ดังนั้นข้อนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตอบทั้งขนาดของแรง แล้วก็ตอบทั้งทิศทางของแรง โอเค เรียบร้อย